อ่ะครับมา พาชมครับผมเอารถลงไปเห็นงานเอา เอารถแมคโครเล็กลงไปทำงานครับผม ต้องเอาลงไปนะครับลึกยี่สิบเมตรครับผม เอาลงไปเห็นงานแล้วก็ไปแฮกซีเมนต์แล้วก็นะ เพื่อทำการเอาซีเมนต์ออกครับผมอยู่ทางใต้หลุมเนาะแต่ ที่เทเป็นแท่นหลังนะครับแท่นแท่นแยกนะครับผมต้องเอาออก ก็สิได้ย้ายมาใส่ข้างทั้งมีไปนี่ครับผมมีท่อตัวนี้ที่ เห็นเห็นนะครับเนาะ ครับผมเอาลงไปแล้วครับผมแต่ว่าคนยังไม่ได้ลงไปอยู่ คนลงไปนะครับผู้หนึ่งลงไปต้องไปถอดไอ้ โซ่ออก เอ้ ลา เกลาเกลาดาวเกโล ครับมีคนลงไปแล้วก็มาลงไปเอาปลดโซ่นะครับนะ ปลดโซ่ออก นี่คนงานคนหนึ่งลงไปครับผม แล้วก็มีโอเปอเรเตอร์ครับผมหรือคนขับนะครับคนขับใส่เสื้อสีแดงครับ ลงไป เอ้ย hold down hold down เย้ just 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 get down.